ไปหลุดเอ่อเมื่อหลุดไปเพจอีป้าข้างบ้านอีกไปทั่วมันไปทั่วอีพวกเนี้ย อีบอส เอ่อสสสอบตกใช่ เกาจริงเกาตลอดเอ่ออยากตาจ้อยได้ลูกอยากให้ตาจ้อยได้ลูกมาเลี้ยงได้มาแน่นอนค่ะสงสัยแพ้เครื่องสำอางคันยุกยิกยุกยิกมันไม่อาบมันไม่ล้างหรือเปล่า ถ้าตาจ้อยยังไม่ได้รับลูกมาเลี้ยงดูนะตอนนี้ เอ่อมันเข้าคุกก็ไปเอามาได้แล้วค่ะ พอพูดถึงเด็กๆหากไม่ใช่ลูกตาจ้อยไม่มีใครสนใจค่ะไม่ไม่ไม่มีใครสนใจนะคะ ทำไมเราดูนรตแสดงท่าทางเหมือนมาลีจัง ก็อยู่อยู่ใกล้ชิดไง ถ้าตอบเอ่อถ้าสืบสวนบัญชีแล้วไม่สามารถตอบได้ว่าเงินมาจากไหนเอ่อภาษีต้องเข้าด้วยแน่นอนเอาแน่นอนจ้า เห็นกลุ่มปิดได้แค่พันสามเองแบ่งครึ่งกับผัวถูกต้องค่ะ ดูสคริปต์นรต ไอ้ดูคลิปนรตกกนยิ่งดูหมี แน่มาลีมาก มีบ้านมีงานนี่คือความมั่นคงของคนที่อยู่เมืองนอกจ้าถูกต้องฟันเคยพาไปหาหมอฟันบ้างหรือเปล่ามาอยู่กับตาจ้อยหนึ่งถึงสองวันมีอาการผิดปกติตาจ้อยพาไปหาหมอเลยจนได้ผ่า โอ้ยนั่นแหละซุ่มมั่น สงสัยว่าไปอยู่ในศาล อีเคมว่าเอกสารแปลภาษาก่อนยื่นไปที่ทำงานผอภาษา ถ้ามันเป็นคนยื่นมาที่ทำงานผอมึงเตรียมติดคุกค่ะ มึงมีหน้าที่มึงมีอำนาจอะไรที่จะมาเอาหมายเอาเอาหมายจับเอาหมายศาลมาให้กูค่ะมึงมีหน้าที่ยัง ฮะ ศาลประเทศไทย บุรุษไปรษณีย์เอาสาเอาเอาหมายจับไปส่งมึงเหรอคะ มันต้องเป็นมันต้องเป็นคนคนของศาลไหม เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไหม โอ้ นู มึงคิดว่ามึงจะไปเอาไปเปแล้วมึงจะมาจับกูนี่ ตลก นะ Google ค่ะ search Google เยอะๆค่ะนะ สวัสดีครับผอ.มากินก๋วยเตี๋ยวสวัสดีค่ะแต่เราคิดว่าตอนที่มันรับบริจาคเงินตอนน้ำท่วมตอนนั้นมันน่าจะอมเงินบริจาคไว้เยอะอยู่นะแต่ไม่มีใครคิดว่ามันจะอมแบบนี้เดี๋ยวให้ให้เขาสืบไปค่ะผอ.ใส่ชุดฟอร์มตีสวยจังใช่ค่ะอย่าลงเด้ออันตรายครับผอ.ลงอะไร เอ่อเพลงพินลูกนุ่นน่ารักมาก เอ่อ เข้าใจแล้วคุณเลดี้ไม่ต้องสาธยายเยอะรอให้มันจบก่อนค่ะเดี๋ยวมันรู้แผนใช่ไม่เชื่อนะคะว่าเงินมาลีเหลือสองล้านบาทถ่ายเทไปที่อื่นผู้หญิงคนนี้ไม่พูดไม่น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถืออะไรสักอย่างค่ะอีเคมไม่มีอะไรดีนอกจากจะมีใบหน้าที่สวยเออหน้ามันก็สวยสำหรับบางคนค่ะ เออ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ มันเอาไปเบี่ยงเบนผอ.เล่าเรื่องยายเข็มหน่อย เรื่องยายเข็มมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะ อืม ไม่มีอะไรเยอะ ตั้งแต่หมอเกิดมาสามสิบเอ่อยังไม่เคยเจอดาราคนไหนที่คน เกือบทั้งประเทศด่าต่อว่าขนาดนี้ กินเวลายาวนานเป็นปีควรพิจารณาตัวเองได้แล้วเขายังบอกพิจารณาอยู่แหละลุ้นวันที่สิบสี่ สิงหาคมคดีห้าล้านรอลุ้นอีมาลีแพ้ คือไม่รอลงอะมันยังไม่ถึงกระบวนการนั้นค่ะมันยังไม่ถึงกระบวนการนั้น เอ่อ สิไปมันขึ้นศาลอัน ขึ้นเสียงใส่เพลินติค่ะก็นั่นไงเราอยู่ต่อหน้าศาลเราอยู่ต่อหน้าบัลลังก์มึงจะไปขึ้นเสียงใส่ศาลหรือมึงจะโดนโทษนะสิ เออ จะดูเวลาเด็กๆมาอยู่กับผยบเท่านั้นใช่อาม่าดีใจวันนี้มาแต่วันมาเมาส์มอยนิดนึงอาม่าอีกสิบนาทีจะไปแล้ว <laughs> ติ่งบอกว่ารอเหยียบผอค่ะบอกว่าแม่มันไม่ได้ท้องเออไม่ได้ท้องก็เรื่องของมึงค่ะแม่มึงเออปวดขี้ค่ะนะคะ แม่มึงไม่ท้องเรื่องของแม่มึงค่ะเพราะว่าปีนี้กูจะส่งมึงส่งแม่มึงเข้าคุกแน่นอนค่ะ เออคลิปตาจ้อยลงวันนี้บอกตอนแรกๆเดือนแรกบีบยาสีฟันให้ตอนหลังไม่ทำอะไรให้เลยคลิปสนุกสนุก <laughs> เอ่อบริหารเงินไม่เป็นก็เลยต้องหาดึงจากตรงนั้นตรงนี้มาโปะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนางคงไม่รู้กฎหมายการรับบริจาคไม่รู้ค่ะมันไม่รู้มันไม่รู้อะไรเลยค่ะ มันก็เหมือนสิบแปดมงกุฎแหละค่ะคุณเลดี้ ทำมันมาทำอย่างนั้นอย่างนี้มันเอ่อ มันไม่ช้าจีบค่ะ เอ่ออยากให้ตาจ้อยรับลูกเร็วๆจะได้พาลูกไปเรียนเสริมตั้งแต่เล็กๆใช่ เงินน้ำท่วมได้หลายอยู่ครับเงินน้ำท่วมเราไม่ไม่รู้ได้เท่าไหร่พอไม่ได้ติดตามช่วงนั้นอ่ะ ไม่ได้ติดตาม เอ่อ เค็มหน้าสวยหรือหน้าเมือกเอาดีๆ <laughs> ไม่มีใครเขาเชื่อมันหรอกค่ะว่ามันเหลือเงินแค่นั้น มันโยกย้ายไงมาลีติดคุกลูกๆมาอยู่กับพยบถูกต้องค่ะถ้าถูกตรวจสอบบัญชีนางจะอ้างว่าเป็นเงินเปมาลัยจาก เอฟ ซี นางไหมคะเงินเปมาลัยก็ต้องเสียภาษีค่ะเปมาลัยเนี่ยก็คือเขานับเป็นรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีการเสียภาษีนะจ๊ะบอกไว้เลย มีการเสียภาษีแล้วค่ะ นางไม่สะทกสะท้านเรื่องเงินบริจาคเลยเนาะผอแค่กาง statement ทำไมยากจัง มันคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกไง ศาลมีการสาบานตนด้วยนะคะจะไปห้องกักกักไม่ได้นะคะทุกอย่างมันมีขั้นตอน ขั้นตอนในศาลทุกอย่างมันมีขั้นตอนนะคะมันไม่ใช่มึงจะไปยืน ศาลเขาสิเขือกระบาดมึงตี จากที่เขาจะเอ็นดูเขาจะถีบมึงกันน่ะ เขาไม่ได้สัญชาติสวีเดนจริงเหรอคะพอจริงจ้ะ ท้องไม่ท้องเรื่องของแม่มันถูกต้อง บอกหลาสูบเงินจนเบิดตีพอไว้บ่ว่าแล้ว ตัวมันเองไม่ได้ไปขึ้นศาลจะให้คนอื่นไปขึ้นศาล ใช่ งานเอ่อเงินบริจาคคุกล้านเปอร์เซ็นต์นะคะมีวันที่โอนใช่ตอนนี้มันผอมและโทรมมากนะดำด้วยแต่ก่อนนางไม่น่าจะดำขนาดนี้ ก็ อืม นั่นแหละคนไม่มีออร่าเอ่อภาษีย้อนหลังนางโดนไหมผอเดี๋ยวก็โดนเพราะว่ามี มีคนยื่นไงเขาจะยื่นตรวจสอบดีไม่ดีเนี่ยเขาจะตรวจสอบพ่วงไปกับอี เนี่ยเงินบริจาคนี่แหละ ตอนลูกน้องตุยก็มีให้กับอิมาลีแต่ไม่ให้เขา ตอนลูกน้องตุยก็รับบริจาคเข้าบัญชีตัวเองทั้งๆที่แม่งมึงบริจาคตรงไปหาแม่เขาก็ได้แต่ไม่ทำค่ะต้องเข้าต้องเข้าบัญชีมันก่อน เข้าบัญชีมันก่อน เออเขาประชดอีเข็มค่ะเอาเลิศ บักทองสูบเงินไปหมดแล้ว <laughs> กลัวนางไปเกาในศาลค่ะ <laughs> แหมเดี๋ยวผู้พิพากษาเขาก็ยื่นซีมาให้หรอก <laughs> อีดอกไม่ได้ยืนเกาๆอยู่ผู้พิพากษาอ่ะซีมาหนู <laughs> หลอดเดียวพอไหม <laughs> เขาทักแล้วทำหน้าได้แต่ปาก อืมแต่ห้ามทำปากปากพาซวย โอ้ ต่อให้มันจะทำหรือไม่ทำปากมันก็พาซวยอยู่ดีค่ะ ปากมันพาซวยอยู่ดีนี่นะ มารับฟังข่าวดี ตอนครูมันตุยมันก็รับบริจาคค่ะอีนี่ชอบกินเงินบริจาคใช่มันชอบกินเงินบริจาคเงินก็ต้องกระเจ็บมันเอาหมดนะ ผอยบจะไปเกาหลีพังพังจะไปกับแมงดา เฮ้ยข่าวที่แล้วนี่ไม่รอดไม่ใช่หรอข่าวนี้จะรอดหรือเปล่า ข่าวนี้จะรอดไหม ยกมือไม่ใช่ค้านค่ะยกมือเก่า นางเป็นงอเงาะแง่แง่คือคนเสียสิน ศาลยื่นสีมาให้ <laughs> พอจะบอกทำอะไรก็เจริญจมูกตาปากไปคนละทางมาดีถูกต้อง ไปคนละทางอ่ะไปคนละทิศคนละทางเด้อแม่แม่เด้อ โอ้ยตายตายตายสิมันนี่อย่างหนูสิมันนี่อย่างฉันถามก่อนสิมันนี่อย่างชีวิตนี้ นะ วันนี้คุณแบมแบมเกาแม่เกาแม่สีหากค่ะ ทำดีกว่านาง <laughs> นี่ก็ไม่ชอบเอ่อตัดผมทรงใหม่ค่ะว่าจะตัดทรงเกาหลีกลายเป็นทรงเกาดู <laughs> นางน่าจะไปทำสวยที่เกาหลีโอ้มึงสวยกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> เอาสีมาก็พอนะเอาสีมาไปทาก็พอหนูนะ เออไปอ่านทางการแพทย์ดูพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นโรคชนิดหนึ่ง ปกปิดตัวตน และตัวเองคิดมากอยู่เวลาออกอาการเวลา เวลาที่มันมีอาการใช่ไหม ก็พอบอกแล้วว่าไอ้เกาๆน่ะมันคือโรค เออทีมาเอาไม่อยู่ค่ะต้องทิงเจอหรือโซดาไฟ <laughs> วิโซดาไฟก็ดีนะ <laughs> เออน้องเลดี้ทำคลิปเกาให้ดูหน่อยค่ะเดี๋ยวจะทำนะคะเดี๋ยวจะไปทำคลิปเก่าให้ดูนะแม่นะ <laughs> ผอเรื่องนางกับผัวเด็ก เอ่อแอบทำงานเรื่องไปถึงไหนแล้วคะ แม่ไอ เรื่องพวกนี้เราส่งเราส่งไปที่สถานเอ่อที่เอ่อตมแล้วตมเขาเขาจะดูของเขาเองอะแม่ เขาจะดูของเขาเองเขาจะไม่ มันเรื่องพวกนี้ เวลาที่พวกนี้มันขอขอวีซ่าไปอีกอะเขาจะมีประวัติเขาจะมีประวัติมา เขาจะมีประวัติมา ชอบลอกการบ้านถ่ายโปสเตอร์เลียนแบบสาวเสียงไหลก็ไม่พัฒนาโอ้ยเสียงล่งโขกล่งโขกล่งทุงถ้ายายเข็มสวยข่อยกับผู้นึงล่ะสวยในตองอูผอดีบ่ดีสวยกว่ายายเข้ม <laughs> คนเรามันสวยกันคนละแบบค่ะเอาจริงมันสวยกันคนละแบบแม่เอ้ย นางเหมือนคนเป็นโรคอะไรสักอย่างเป็นโรคเอ่อ เอ็น พี ดี นะคะโรคหลงตัวเอง แคะหูนี่แหละพอขี้เดียดค่ะ เออนางน่าจะผ่านตมเพราะไปทำ เอ่อสวยกับโรงพยาบาล ก็น่าจะผ่านแหละแต่แต่ก็ไม่รู้อะ กรรมของพลังบวกขึ้นจะศาลเนาะ ฉีดสเตียรอยด์เข้าหน้ามากเกินไปคันไม่หยุดสมน้ำหน้ามัน ไม่ต้องไปหาหมอเกาหลีบอกมาลีมาหาหมอครับหมอรับจบ <laughs> อยากเห็นตอนจบกับนางเร็วๆจังค่ะผออยากรู้ว่านางจะสำนึกบ้างไหมไม่สำนึกค่ะ เอ่อสวยแบบ อีนาโนประเทศเขมร <laughs> ปลื้มใจแทนผอยบอลูกไก่เก่งทุกคนมีพัฒนาการ ไปข้างหน้านะคะคุณสุอเมริกาทำท่าเกาน่ารักดี <laughs> เอ่อเสื้อกันหนาวลูกตั้งแต่ปีที่แล้วให้ลูก แต่ไม่พาลูก ไปแต่ก่อนไม่ดีเที่ยวต่างประเทศตอนนี้พาผัวใหม่เที่ยวช่ำ ไปกับลูกน่ะมันจะไม่ได้สวีทไง เข้าใจไหมมันต้องวิ่งตามลูก กดให้พอหลายๆนะจ้าขอบคุณนะคะงานที่ศรีราชาบอกมีคนไปเบิ่งเลยสมน้ำหน้ามัน <laughs> ยายเค็มเราปากห้อยพอปากสวยสมส่วนไม่เติมแต่งไม่มีโบท็อกไม่มีโบท็อกจ้าหน้าฉันไม่มีโบท็อกเลยนะจ๊ะ เนี่ยเหี่ยวหย่อนยานตามตามแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ โอ้ถ้าไปฉีดมานี่เต่งตึงเลยนะแม่เอ้ย <laughs> แต่อีเลดี้ก็เป็นโรคกลัวเข็มนะ เออฉีดคนอื่นได้นะแต่ถ้าคนอื่นจะมาฉีดนี่ กลัวเข็มนะ เออแปลก <laughs> ทักทายค่ะมายามนี้เนาะเกือบบ่ทันเดี๋ยวเออตอนกลางคืนเดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงค่ะแม่ค่ะ พี่สุเก่าน่ารักสวัสดีค่ะแม่วันนี้มาทันมานานยังคะก็ สี่สิบห้านาทีแล้วค่ะ เอ่ยครับหมอเกิบขาดครับอยากได้เกิบไหม เอารุ่นใดล่ะบักลาเอารุ่นใด บอกเอื่อยมา เอื่อยจะได้จัดแจงให้ เออ ทุกคน ผอนี่ติดตลกดูไม่เครียดใครบอกผอเป็นคนแบบเครียดคะผอไม่ใช่เป็นคนเครียดนะคะ